กลางวันอยู่กับยายงดจอ 100% มาต่อให้ลูกหลังเลิกงานได้ไหมคะอยากลาออกมาแต่ไม่มีเงินเลี้ยง ได้หลังเลิกงานขอให้มีเวลาเถอะค่ะคุณแม่ เรา เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะถ้าเราไม่มีเงินน่ะลูกเต้าเราจะอยู่ยังไง คุณยายคุณย่าจะอยู่ยังไงตัวเราเองจะอยู่ยังไงไม่มีเงินจะเอาอะไรพาลูกไปหาหมอใช่ไหมครูเข้าใจมากเลยนะคะเราก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งคุณยายสามารถงดจอหลานได้นี่ ต้องขอชื่นชมมาก the best มากถ้าคุณยายเหนื่อยก็พาไปวิ่งเล่นพาไปเล่นบ้านเพื่อนพาไปเล่นบ้านคนนู้นคนนี้เขาก็จะได้เรื่องของสังคมเราเลิกงานมาเราก็มานั่งเล่นด้วยกันกินข้าวด้วยกัน หนึ่งเด็กที่พัฒนาการช้าเนี่ยน้องจะกินยาก กินยากเลือกกินกินบางอย่างการที่กินข้าวด้วยกันเป็นการสะกดจิตอย่างหนึ่งว่าเขาเห็นเรากินนู่นกินนี่เราก็กินให้เขาดูเราก็อาจจะเอาไปวางในจานน้องอ่ะอันนี้ของลูกนะจะกินก็ได้ไม่กินก็ไม่เป็นไรเราก็กินอู้อันนี้อร่อยมากเลยเนาะพ่อเนาะอันนี้อร่อยมากเลยนะยายยายกินหรือยังอันเนี้ยเนี่ย อะไรนะ แครอทอร่อยมากเลยนะยายบรอกโคลี่อร่อยจริงๆอู้ยมันนุ่มเนาะยายเนาะไข่เยี่ยมมากเลยค่ะยายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าไปเป็นการสะกดจิตเขาอย่างหนึ่งการพูดคุยได้เห็นหน้านั่งข้างหน้ากันเนี่ยคุยกันกินคนละจานก็จริงแต่ว่านั่งคุยกันได้คุยกันได้เห็นหน้ากัน รสชาติดีมาก สีหน้าแววตาท่าทางชัดเจนนี่ก็คือการกระตุ้นพัฒนาการอย่างเป็นธรรมชาติ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา